ครับมื้อนี้ก็ สิมาลองเบิ่งว่า ตัวแอมน้อยตัวนี้นะครับ มันสิ ขับ หกนิ้ว หกนิ้วครับ มันขับได้บ่นะครับ แล้วเสียงออกคิดว่านี่สิเสียงมีอยู่แล้วแต่ว่าบ่สุดดอก อยากฟังว่ามันเสียงดังส่ำใดนะครับ สำหรับตัวหกนิ้วตัวนี้นะครับผม ก็สิมาเป็นกล้องตัวนี้เป็นกล้องลิงนะครับผมกล้องลิงนี่มี ไอ ซี ตัวเดียวนะครับแล้วก็เฮ็ดสายต่อมีไฟเลี้ยงนะครับ บ่ลองอยู่สายไฟแบตตรงนะครับผม สิมาลองเบิ่งนะครับว่า เวลาเขาลิงเข้าไปแล้วนี่ แอมน้อยตัวนี้ แอมน้อยตัวนี้มันสิขับได้บ่นะครับผม ลองเบิ่งครับผม เสียงดังได้เรื่องนะครับอันนี้ เป็นลำโพง ลำโพงหกนิ้วนะครับ หกนิ้วสองดอกนะครับสอง channel ว่านี้ต่อดอกดอกแหลม สองดอกลองดูอันนี้ต่อ ไว้สามสิบห้าแม่เหล็กร้อยยี่สิบนะครับผม สองดอกนะครับ มาลองมาดูกันว่ามันจะขึ้นได้สุดประมาณไหน ดอกมันถึงจะเริ่มเบลอร์นะครับผม นี่ครับ เสียงก็ดังอยู่นะครับผมว่าดังอยู่ แต่ดอกมันไม่สุดหรอก โอเคครับรบกวนเพื่อนข้างห้องนะครับผม นี่ก็เลยลองดูว่า ไอตัวแอมจิ๋วตัวนี้มันร้อนไหม มันก็มีอุ่นๆนะครับผมเร่งประมาณนี้ก็อุ่นๆแต่ถ้าเปิดยาวๆคงไม่ไหวแล้วครับ มันต้องเหมาะกับดอก สี่นิ้วนะครับผม สี่นิ้วสักสี่ดอกได้อยู่ ลองดูครับผม ได้อยู่ครับผมว่าต่อดอกแหลมน่าจะได้ช่องละสี่ดอกอยู่ นะครับ นี่เป็นสายไฟเข้านี้ อันนี้ไฟสัญญาณ ไฟ status อันนี้ไฟลำโพง ลำโพง หกจุดห้า นิ้วแม่เหล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไว้ สามสิบห้า นะครับ เสียงดังอยู่ครับ ดอกเด้งดีอยู่ โอเคอยู่นะครับผม ถือว่ามันขับแรงนะครับนี่ เนี่ย ถือว่าขับแรงอยู่นะครับ กำลังขับโอเคอยู่นะ มีอุ่นนิดนึงนะครับผม แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ ผมแนะนำซื้อได้นะครับผม ตัวนี้มาทำตู้บลูทูธหรือว่าเอามาทำขับเสียงแหลมนะ ถ้าขับ หกจุดห้า ยาวๆนี่คงไม่ไหวหรอกครับ แต่มันขับได้อยู่ เปิดเบาๆพอได้ แต่เปิดอัดหนักอัดเต็มนี่ก็คือมันจะมีอุ่นๆร้อนๆขึ้นมาหน่อยนึงอยู่ ผมแนะนำมาเอามาทำสี่นิ้วได้อยู่ครับ ไม่เปลืองไฟครับ ไม่กินกระแสไฟและมีเสียงให้เสียงดังๆเลยนะครับผม อันนี้ก็มาผ่าน กล่องลิงก์ที่เร่งได้นะครับ ก็มีไฟเลี้ยงนะครับกล่องลิงก์ กล่องนี้นี่กล่องลิงก์ตัวนี้ใช้มี เอ ซี ซื้อ เอ ซี ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมสั่งทำได้นะครับกล่องลิงก์ตัวนี้ กล่องละเจ็ดร้อยนะครับ เร่งได้ ปรับเฟสได้นะครับผม สั่งได้ครับเจ็ดร้อยแปดร้อยรวมส่งนะครับผม